ใครที่หารถมือสองไว้ใช้อยู่นะครับ สภาพดีรถสวยรถบ้านนะครับ การันตีหลังการขายและก่อนการขายนะครับ แวะเข้ามาหาเราที่ร้านได้ตอนนี้เลยนะครับ Mitsubishi Attrage Vios HRV City BO CRV Mazda นะครับ HRV Fortuner Vios Civic FC นะครับ Yaris ใครหารถใช้งานอยู่เข้ามาหาผมตอนนี้ เวลานี้ในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะครับ แจกเงินกลับบ้านไปเลย 20,000 บาท ฟรีจัดฟรีโอนออกรถไม่ต้องใช้เงินแถมได้เงินกลับบ้านด้วยนะครับสวัสดีครับพี่ขับรถกลับบ้านดีๆครับร่ำร่ำรวยรวยพี่นะครับนี่ลูกค้าผมเองนะลูกค้าผมเอง ลูกค้าเซลเติ้ลนี่ผมบอกเลยว่าซื้อรถกับผมนะ ถูกไม่ต้องใช้เงินประกันชั้นหนึ่งแถมฟรีนี่อันนี้ก็รับรถไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กราบขอบพระคุณพี่พานุพงศ์ด้วยนี่ก็ลูกค้าจากแหลมฉบังของผมเองนะครับ รับรถกันไปเลยนะ อายุงาน 4 เดือน อายุงาน 4 เดือน ลูกค้าอายุงานแค่ 4 เดือนเองนะครับมีสลิปเงินเดือนมีประกันสังคม มีเครดิตผ่อนมอเตอร์ไซค์มา 3 งวดนะครับ ผ่อนตรงทุกงวดไม่เคยล่าช้านะครับ ไม่เคยติดแบ็คลิสต์2 ชั่วโมงอนุมัติรับรถกลับบ้านไปเลยมายนะครับ ใครที่พลาดจาก D-Max นี่ผมบอกเลยว่าเดือนนี้ D-Max 4 ประตูนี่ผมขายไปประมาณ 4-5 คันแล้วนะครับ ทรงสวยๆ จัดทรงดีๆนะครับ มีแม็กใหม่ยางใหม่ให้พร้อม ภายในสะอาดสะอาดแบบนี้นะครับ ลูกค้าใครหา D-Max 4 ประตูใช้อยู่ อยากเปลี่ยนจากรถเก๋งมาเป็นรถกระบะนะครับ ผมบอกเลยว่า Isuzu D-Max คันนี้ น้องๆ ป้ายแดงนะครับ เบาะเบอะนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยใดๆ ไม่มีขาดไม่มีช้ำนะครับ ไม่มีแตก รถออกรถกับเราวันนี้0 บาทฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้น 1 ขับฟรี 60 วัน แถมเงินกลับบ้านไปเลย 5,000 ค่าน้ำมันนะครับ แล้วก็น้ำมันเต็มถังด้วยนะครับ ค่าจัดค่าโอนฟรี ประกันภัยชั้น 1 ฟรี และประกันเครื่องกล่องเกียร์ให้อีก 1 ปี ไม่จำกัดระยะทางด้วยนะครับ คันนี้ลงแม็กเวล N5 มาให้ ฝาครอบดุมเลน็อตเล 6 ตัวนะครับ ยางนะครับเป็นลายAD 08นะครับ ยางลายซิ่งๆ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็แม็กเวล N5 นะครับ เฉพาะแม็กเนี่ย แม็กอย่างเดียวไม่นับยางเนี่ย38,000นะลูกค้า ใครที่เล่นแม็กเวลรู้ดีนะว่าแม็กเวลเนี่ยแพง แพงกว่าแม็ก T 37C 28 RE ปัดหน้าเงามาแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ก็ ผ่อนสบายๆเลย เดือนละ 1,500 บาทเท่านั้น